นี่เป็นเนี่ยบรรยากาศตอนเช้าตอนหกโมงครึ่งนะครับ ดูวิว ลานกลางเต็นท์ของเรา ที่พักหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน นี่เต็นท์ของเราอย่างนี้ โอ้รอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะ บรรยากาศดีมากตอนเช้า ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นกันแล้วครับ นี่ที่เรานั่งรอดู พระอาทิตย์ขึ้น วันนี้ตื่นเช้าคุ้มมากครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนู่น กับวิวหลักล้าน โอ้โห วันนี้วันที่ สดใสอีกวันครับ ไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ละ วันที่แปดหรือเปล่าวันนี้ น่าจะใช่นะ วันที่แปดหรือวันที่เก้าไม่แน่ใจ มาดูวิวอีกครั้งครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บของเตรียมตัวออกเดินทางนะครับวันนี้ออกเช้าครับตื่นเช้าออกเช้า เที่ยวได้เยอะขึ้นไปได้ไกลขึ้น ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบๆ เก็บของเก็บเต็นท์ อาบน้ำเสร็จแล้ว เราไปกันต่อครับ ลาแล้วภูชมดาว บรรยากาศดีมากครับ เยี่ยมเลย มีโอกาสจะมาอีก สวยมาก ไปแล้วครับเดินทางต่อแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดป่าตองภูเก็ตนะครับ อันนี้บรรยากาศ สงบครับตอนเช้า คลื่นแบบสูงอยู่นะครับ กำลังน่าเล่นครับ เช้าเช้า เวลาเก้าโมงพอดี อากาศก็ออกมาเดินเล่นหาดเยอะเป็นพิเศษครับ เต็มหาดเลยแหละ บรรยากาศชิวๆครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเที่ยวหาดต่อไปดีกว่า เก็บบรรยากาศก่อน นี่ครับ จากที่เราขับรถเที่ยวตามหาดมาเรื่อยๆนะครับ เราก็มานั่งพักเหนื่อยอยู่ หาดในทอนนะครับ บรรยากาศดีๆครับ เงียบสงบ น้ำทะเล เขียวเลยนะครับ สวยมาก น้ำทะเลสวยมากครับ อยากเล่นเลย แต่ว่า เอาไว้เย็นๆก่อนดีกว่า ค่อยหาแวะหาดแถวพังงา จะ ตรงเข้าพังงาเลยนะครับ โอ้ ไล่เที่ยวมา ตั้งแต่เช้าอ่ะแปดโมงจน จะเที่ยงแล้ว ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว เที่ยวตามหาดในภูเก็ตนะครับ ไล่ขึ้นมา จนถึงหาดในทอนตรงเข้าพังงาวันนี้เลย ให้ดูบรรยากาศก่อนครับ อืม หาดทรายกว้างแล้วก็ ทะเลน้ำใสสีสวยมากครับ นั่งพักเหนื่อยแล้วก็ถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ เรากำลังเดินขึ้น เสม็ดนางชีนะครับ สบายสบายครับ เจ็ดร้อยเมตร แต่ทางขึ้นชันๆอย่างเงี้ย โอ้โห ดูฝุ่น ฝุ่นอย่างหนา สามเซนได้มั้ง เอามอไซค์เรามานี่ คว่ำแน่ ดูทางขึ้น โอ้ดูนู่นครับ เดินขึ้นเสม็ดนางชีไปเลย ไปเดินก่อนเหนื่อย ไม่มีแรงจะพูดแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงครึ่งทางไหมนะครับ แต่ดูวิวก่อน โอ้ยนู่น นั่งรถยนต์ขึ้นมา คุ้มไหมล่ะที่เดิน ที่เราจะเดินขึ้นอยู่ข้างบนนู่นนะครับ เห็นไหม แต่ว่าเรามาเจอลานตรงนี้ก่อน ลานนี้ก็สวยไม่แพ้ใครนะครับผมว่านะ สวยว่ะ ชิวๆไปครับไม่ต้องรีบ เหนื่อยเอาเรื่องเลย ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งครับช้าๆนะ เหนื่อยไหมล่ะ เนี่ยเดินมา ถ่ายวิดีโอให้ดูเนี่ย สวย หายเหนื่อยเลยอะ ไปนะครับ เราเดินต่อขึ้นไปนู่นดีกว่านู่นจุดหมายของเราอยู่ข้างบนนู่น เดินต่อครับ สุด เราก็เดินมาถึงยอดนี้แล้วครับ โน่นพี่ถ่ายวิวอยู่นู่น ถึงละ แค่อีกไม่กี่ก้าว เพื่อจะไปถ่ายกับป้ายเลย เราก็มาถึงเสม็ดนางชีด้วยกันเดินนะครับดูรองเท้าก่อน เดินขึ้นมา เดี๋ยวแต่จะให้ดูบรรยากาศนะ คุ้มไหมล่ะ พอถึงยอดแล้วได้ดูบรรยากาศอย่างนี้หายเหนื่อยนะครับ จะพาให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บนลาน นี่เมื่อกี้ที่เราลงไปถ่าย ที่เราคือเดินขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วเราเราถ่ายรูปตรงลานนั้นเมื่อกี้ ว่าสวยแล้วอยู่บนนี้สวยกว่าอีก นี่ครับ บรรยากาศ เสม็ดนางชีครับ เดี๋ยวแวะถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปก่อนแค่นี้แหละ ถ้าอยากดูกว่านี้เยอะกว่านี้ก็ มาเองครับ ไป อีกรอบนึงนะครับ ไปละ หาน้ำดื่มแล้วก็เดินลงดีกว่า ได้น้ำได้ท่าแล้ว ได้รูปแล้วด้วย เดินกลับก่อนดีกว่า ลาแล้วครับ นี่ ทางที่เราจะเดินกลับนะครับ
Hold my breath, looking up. Life moves in waves and keeps changing. Catch a glimpse of
ดูทางลงซะก่อน
and me.
เจ๋งแล้วล่ะ
Again, sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes.
ดูสภาพรองเท้า
Hold my hand just like you
ฝุ่นสามเซนน่ะ
These hopes dance high like sparks before they go out. But in
ไปละเดี๋ยวเมมเต็ม
second, you're still
เดี๋ยวไปที่ต่อไปดีกว่า จะไป เขาเรียกว่าอะไรนะอ่าวพังงา
to all this endless space.
ไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่สะพานนาใต้นะครับ อยู่ตรงหาดนาใต้ครับ นี่ดูดิ เงียบสงบมากเลยหาดนาใต้ แบบ เล่นสบายๆเลยไม่ต้องแย่งใครอ่ะ แล้วดูสีน้ำเลย เขียวมรกตใช่ แล้วดูหาด เอออย่างสวยอ่ะ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีชาวบ้านมาตกปงตกปลาตรงสะพานด้วย
Now I'll embrace our wondrous sea.
หาดนาใต้ เอ้ยยานแม่ของเรายังไหวอยู่หรือเปล่า ยางเป็นไงวะเนี่ย
To all this endless space,
ยางหน้าไม่ค่อยห่วงยางหลังหมดหรือยัง
Still I see you, sweet escape, a lovely start.
ยางใกล้จะไปหวัน
Heart is
เหลืออยู่นิดเดียว
swimming in this deep,
ไปเก็บภาพบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับ วันนี้ไม่รู้จะพ้นพังงาเปล่านะ นี่บ่ายสามครึ่งแล้ว ไป ไปแล้ว หาดนาใต้ บ๊ายบายก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเขาหลักแล้วนะครับ เอ้ไม่รู้ข้างในปิดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่แน่ใจว่าปิดกี่โมงปิดแล้ว โอ้ยแย่จัง ไปถ้างั้นไปเที่ยวหาดกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่อนุสาวรีย์เรือต่อแปดหนึ่งสามนะครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันนี่คืออนุสาวรีย์ต่อแปดหนึ่งสามครับ มาแล้ว หาที่พักก่อนดีกว่า ได้ลงหาดเล่นน้ำสักที ไปครับ ตอนนี้เราก็อยู่หาดเขาหลักกันแล้วนะครับ ได้เล่นน้ำสักที ขี่รถมาตั้งนานบรรยากาศดีครับ คนไม่มีแล้ว กำลังได้ฟิลเลย เล่นน้ำมันก่อนครับ